นี้เลย เอาระเบิดไปกิน
อะไรเนี่ย
สุ่มเวลาชีวิต
มังกรโดนระเบิด แล้วตกลงสู่พื้น
เออ สุ่มก็สุ่ม
แจ๋วในที่สุด
คุณได้5 ชั่วโมง
งั้นก็ได้เวลามาฟังกันแล้ว
ฮะ เรื่องจริงไหมเนี่ย เอยอาจารย์ ไม่เป็นไรเข้ากลุ่มมหาวิทยาลัยดีกว่า
ลองเช็คดูสิว่า
โทษทีที่มาช้านิดหน่อย
ซื้อมาเมื่อกี้มันกลายเป็นอะไรใน
ทุก ไม่เป็นไรเข้ากลุ่มมหาวิทยาลัยดีกว่า
ดาบเลเซอร์ละมั้ง
ที่มาช้านิดหน่อย
ทุกคนบอกไม่เป็นไร ยกเว้นเสื้อแดง
แล้วนี่ใครอะฟ้า
หุบปาก
เอาใครเตะออกวะ ฟ้าใครเตะฉันออกอะ
มิ้นเตะ
ฝั่งแฟนตาซีเราซื้อ
เธออกนะ
อ๋ออ๋อ
มาฝั่งไซไฟกลายเป็นซื้อของ
เอามันเข้ามาทำไม
แล้ว
ไม่เป็นไรทุก
ทำอะไรได้ไหมเนี่ยฉันบอกเธอไม่
คนแนะนำตัวกันเถอะ
ทุกคนบอกเค
เธอถือครองมัน
ต่อ
50ใจ
เดินไปตรงช่องที่มี
ต่อวงเล็บเปิดตัดนานหอมมากวง
แล้วแพ้ในทันทีว่าชิ้น